สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาชิมอาหารอินเดียนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะ ร้านนี้เป็นร้านใหม่ค่ะ เพิ่งจะมาเปิดแถวแถวบ้านนี่เองนะคะ ก็เลย ลองแวะมาชิมฝีมือเขาซะหน่อยค่ะ บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะคะ พยายามถ่าย ตรงบริเวณที่ไม่มีคนค่ะ เดี๋ยวขอดูเมนูแป๊บนะคะ มีอะไรน่ากินบ้าง ระหว่างนี้ก็ จิบน้ำองุ่นไปพลางๆก่อนนะจ๊ะ มุมกล้องก็ได้แค่นี้นะคะ คุณขาอย่าเพิ่ง <laughs> เบื่อกันนะคะ วางได้แค่นี้ละค่ะ ปรับมากไม่ได้ค่ะ คุณสามีเหล่นะคะ นางบ่นค่ะ โอเค อาหารมาแล้วนะจ๊ะ มาดูหน้าตาอาหารกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ของพี่ที่สั่งไปเป็นแกงแพะนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนของคุณสามีก็มังสวิรัติเหมือนเดิมค่ะ เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวบาสมาตินะคะ คือเป็นลักษณะเม็ดข้าวผอมๆรีๆยาวๆนะคะ รสชาติอาหารของเขาก็ อร่อยทีเดียวค่ะ รสชาติกำลังดีนะคะ หอมเครื่องเทศกำลังดีคือไม่ฉุนจนเกินไป อาหารก็รสชาติกลมกล่อมค่ะ บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นเพลงอินเดียนะคะ <laughs> ดึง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 นะคะ อะไรประมาณนั้นค่ะ สนุกสนานดีค่ะ ลูกค้าช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันค่อนข้างดึก สักหน่อยสำหรับอาหารค่ำก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ ร้านเขาจะปิดประมาณสี่ทุ่มค่ะ คือโต๊ะของเรานี้ คือโต๊ะสุดท้ายอีกแล้วค่ะ <laughs> พอดีพี่อยากจะกินโรตีนานนะคะ มันจะมีโรตีนานของอินเดียก็เลยสั่งมาชิมสักหน่อยนะคะ กลิ่นหอมยั่วยวนมากนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้เขาก็จะทาเนยค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ หอมเนยค่ะ มันก็มันๆนะคะ กินกับแกงเข้ากันดีนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้ากินเปล่าๆมันก็จะจืดๆมันๆนะคะ ต้องกินกับแกงนะคะ รสชาติอร่อยเข้ากันได้ดีทีเดียวค่ะ โอเคค่ะ ไหนๆเราก็อยู่ในร้านอาหารอินเดียแล้วนะคะ ก็จะขอเมาส์เรื่องอาหารอินเดียเลยแล้วกันค่ะ พี่ก็จะพยายามเสาะแสวงหาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในการกินแต่ละครั้งมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ถามอากูค่ะ อากูผู้รอบรู้ทุกเรื่องราวค่ะ อาหารอินเดียส่วนมากก็จะมีลักษณะของการใช้เครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรผักและผลไม้นะคะ และคนอินเดียส่วนใหญ่ก็นิยมกินอาหารมังสวิรัติด้วยละจ้า เครื่องปรุงที่โดดเด่นนะคะ ก็คือถั่วทั้งหลายแหล่นี่แหละค่ะ ส่วนมากเขาก็จะนิยมใส่ถั่วเข้าไปในอาหารด้วยนะคะ แกงอินเดียส่วนใหญ่เขาก็จะปรุงด้วยน้ำมันพืชนะคะ มีทั้งน้ำมันมัสตาร์ด น้ำมันมะพร้าว น้ำมันงา น้ำมันเมล็ดทานตะวัน น้ำมันถั่วเหลือง หรือว่าเนยเทียม ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคค่ะ ส่วนเครื่องเทศสำคัญที่ใช้ในอาหารอินเดียก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ เมล็ดมัสตาร์ดสีดำ ยี่หร่า ขมิ้นชัน เมล็ดฟีนูกรีก ขิง ผักชี กระเทียมนะคะ ส่วนผงปรุงส่วนมากก็จะมีเครื่องเทศห้า ห้าอย่างขึ้นไปนะคะ โดยเฉพาะพวกกระวานอบเชย แล้วก็กานพลูนี้ก็จะเป็นส่วนผสมหลักนะคะ ใบไม้ที่ใช้โดยทั่วไปก็ใบกระวาน ใบผักชี ใบฟีนูกรีก แล้วก็ใบสะระแหน่ ส่วนอาหารหวานเขาก็จะนิยมปรุงด้วยกระวาน หญ้าฝรั่น ลูกจันเทศ แล้วก็กลิ่นกุหลาบค่ะ ส่วนโรตีนานนี้ก็จะเป็นแผ่นแป้งนะคะ รับประทานกับพวกเครื่องจิ้มนานาชนิดนะคะ ส่วนมากก็จะกินกับแกงถั่วค่ะนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายชนิด โอเค นอกจากเรื่องอาหารแล้วก็พี่จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประเทศอินเดียมาฝากด้วยนะคะ ยังไงก็รู้เอาไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันค่ะ เผื่อจับพลัดจับผลูไปเที่ยวประเทศอินเดียนะคะ เราจะได้ทำตัวถูกค่ะ โอเคนะคะ หนึ่ง เขาบอกว่าหนุ่มสาวชาวอินเดียจะไม่แสดงความรักต่อกันในที่สาธารณะนะคะ ผู้หญิงผู้ชายนะคะ ห้ามแสดงความรักต่อกันในที่สาธารณะค่ะนะคะ ถึงแม้เราจะเป็นนักท่องเที่ยว ถ้าเราไปเที่ยวประเทศอินเดียก็พยายามอย่าไปแสดงความรักให้เขาเห็นนะคะ เพราะเขาจะถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรค่ะ ข้อสอง อาหารอินเดียส่วนมาก เวลากินเขาจะใช้มือนะคะ ส่วนมากก็จะใช้มือค่ะ ใช้มือหยิบกินเลยนะคะ มือขวานะคะ หยิบกินนะคะ นั่นคือวัฒนธรรมการกินของชาวอินเดียค่ะ ฝึกเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ จะว่าไปตอนพี่เป็นเด็กๆนะคะ ก็หัดกินข้าวกับมือเหมือนกันค่ะ ข้อสามนะคะ ถ้าหากว่าคุณได้ไปเที่ยวประเทศอินเดีย อย่าลืมพกกระดาษทิชชู่ แล้วก็ไฟฉายเอาไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าห้องน้ำสาธารณะของประเทศอินเดียก็เป็นที่รู้กันนะคะ ว่าชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะ เพราะฉะนั้นควรมีกระดาษชำระติดตัวไว้เสมอรวมทั้งไฟฉายด้วย เพราะว่าที่ประเทศอินเดียนี้เขาว่ากันว่าไฟดับบ่อยค่ะ สี่นะคะ เรื่องสำคัญเลยนะคะ เวลาไปซื้อข้าวของที่ประเทศอินเดีย ให้ต่อรองราคาเอาไว้เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าชาวอินเดียเขาจะบวกราคาของเอาไว้เยอะมากเป็นเท่าตัวเลยเชียวล่ะค่ะ ห้า รองเท้านะคะ รองเท้าระวังเรื่องรองเท้าคู่เก่งของคุณเอาไว้ให้ดีค่ะ โดยเฉพาะเวลาไปเที่ยวตามวัดวาอารามต่างๆของอินเดีย เราจะต้องถอดรองเท้าเอาไว้ข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ตัวว่าจะไปเที่ยววัดอินเดียให้ใส่รองเท้าแตะเก่าๆไปนะคะ <laughs> ป้องกันไว้ค่ะ ห้ามใส่ของแพงและคู่เก่งไปเด็ดขาด เพราะมันจะหายค่ะ แต่ถ้าทำใจไม่ได้ที่จะต้องใส่รองเท้าเก่าๆไปก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เตรียมถุงพลาสติกนะคะ เอาไว้อีกใบหนึ่ง เวลาเราจะเข้าวัด ก็เอาถุงรองเท้าใส่ถุงนะคะ แล้วก็ยัดเข้าไปในกระเป๋าถือของเรานั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ควรจะมีเป้หรือกระเป๋าถือใบใหญ่ๆเอาไว้ด้วยค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นำมาฝากสำหรับ เพื่อนๆที่คิดจะไปเที่ยวอินเดียนะคะ ความจริงแล้วประเทศอินเดียก็มีอะไรที่น่าสนใจนะคะ มีวัฒนธรรมหลากหลายดีค่ะ น่าไปเที่ยวนะคะ ประเทศอินเดียนี้ถือว่า เป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับสองของโลกนะคะ คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวของอินเดียก็มีหลากหลายนะคะ ส่วนมากจะเน้นไปในทาง สถาปัตยกรรม ซะส่วนมากนะคะ อย่างผู้คนที่ชอบเข้าวัดนะคะ ก็ไปอินเดียไม่ผิดหวังเลยนะคะ เพราะว่ามีวัดเยอะมากค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกรู้จักเป็นอย่างดีก็คือทัชมาฮาลนั่นเองค่ะ และประเพณีอินเดีย อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเทศกาลเล่นสีโฮลี่นะคะ หรือที่เรียกว่า Holi Festival นะคะ ซึ่งเทศกาลนี้จะจัดขึ้น ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงคืนสุดท้ายของฤดูหนาวค่ะ ซึ่งเขาจะใช้สีธรรมชาตินะคะมา ขว้างใส่กันค่ะ คล้ายๆงานสงกรานต์บ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่ของเขาใช้สีแทนน้ำ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง การเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ซึ่งถือเป็นฤดูแห่งสีสันนั่นเองค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเมาเพลินค่ะ จะหมดเวลาแล้วจ้า พนักงานใจดีค่ะ เอาขนมมาแถมให้ฟรีนะคะ เป็นขนมกลมๆนะคะ สองลูกดูคล้ายๆแป้งนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ลืมถามค่ะ ดูจากภายนอกก็ เหมือนมันจะหวานนะคะ เพราะมันเป็นของหวานค่ะ แต่พอลองชิมดูแล้ว อุ๊ย อร่อยอะ นะคะ มันเป็น มันเป็น แป้งนุ่มๆน่ะ เหมือนเนื้อเค้กนะคะ อยู่ข้างใน แล้วก็มีน้ำเชื่อมหวานๆ แต่ก็ไม่ได้หวานมากซะทีเดียวค่ะ ถึงเวลาเช็คบิลแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า มื้อนี้ก็ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ยูโรนะคะ รวมเบ็ดเสร็จทั้งอาหารเครื่องดื่มค่ะ ไปค่ะ อิ่มแล้วกลับบ้านได้นะจ๊ะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มแล้วค่ะ อากาศวันนี้ก็ แปด องศานะคะ บรรยากาศเยอรมัน ช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาแบบนี้ละค่ะ กลางคืนไม่พลุกพล่านเหมือนบ้านเราค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และสั่นกระดิ่งรัวๆรอไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย